Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมเอาละครับ วันนี้ครับหลังจากมีการอัพ patch ใหม่ครับผมก็จะพาทุกคนไปปลุกตัวใหม่นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ปลุกเหลือตัวเดียวนั่นเองคนคนนั้นก็คือเยอะเอาแถวกลางดีกว่าหาง่ายกว่า ก็คือน้องจูล่งนั่นเองครับผมเป็นตัวที่มหาโหดโคตรโกงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ แต่หลังๆตัวแก้เยอะก็เลย drop ไปนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังคงโหดอยู่ดีครับ วันนี้เธอปลุกได้แล้วเธอจะโหดขึ้นหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เข้ามาที่เมนูนะครับ ต้องเป็นส้มหมดแล้วนะครับเลเวล90 แล้วก็อัพเป็นเพิ่มขั้นเป็นสีส้มแล้วนะครับ แล้วคุณก็ต้องมีเลเวล90 แล้วแหละอ่ะกดครับวิญญาณรอยืนยันนะครับ อยากรู้ว่าด่านไหนมันนานแล้วครับผม อัพอะไรครับเนี่ยบอกว่าทวนมังกรส่องแสงนะครับ รับท่าทวนชั้นไป 1 ดอกซะนะครับทะลุ armor บวก 15 P Attack บวก 100 AGI บวก 40 เพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่ม P Attack แต่ว่าความจริงแล้วใจผมอยากให้มันเพิ่ม Max HP มากกว่านะครับ เพราะว่ามันบางไปนะครับสำหรับจูล่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรหลอมรวมครับ ใช้แน่นอนครับ GM Drive 1 อันนะครับอ้าวสงสัยจะ <laughs> แล้วก็มีเอเลนวอลเกอร์แล้วสุดท้ายอะไรเนี่ย โลหะแสงเงินนะครับ โลหะแสงเงินไปหาได้จากด่านไหนไปดูชั้นยอดบทที่ 14 ไร้ผลลัพธ์ครับผม โอเคบทนี้ครับผมวันนี้เขาก็ของยังคูณ 2 อยู่ครับผมขออนุญาตหาเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะปลุกลันลาปลุกลันลาเลยนะครับ นี่ครับเปิดแบบ ไม่เกรงใจฟ้าดินครับเอ้ยเช นี่ครับจนหมด 50เลยแต่ของคูณ 2 ผมจะเปิดจนหมด100เลยนะ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ซื้ออีกครับ50ครับหมด100ดีไหมล่ะ โหนี่มันก็เปลืองเยอะแล้วเนี่ย เพิ่งได้14อันเองโอ้โหมันไม่ค่อยออกเลยอะ ซื้อไปเลยเพื่อคลิปวิดีโอ18ครับ อีกครั้งครับครั้งสุดท้าย นะครับก็หมดกันไปเลยนะครับที่เก็บกักกันไว้ ก็20อันแล้วครับเหลืออีก40อันนะครับ โอเคก็พอแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวผมขอตัดไปวันที่เก็บของได้ครบแล้วก็รวบรวมอุปกรณ์ได้เลยละกันนะครับผม ขอหยุดแค่นี้ก่อน โอเคครับผมวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการที่เราจะรวบรวมอุปกรณ์นะครับของจูล่งนะครับผมเก็บครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือทวนมังกรสองแสงนั่นเองนะครับก็ต้องไปเก็บไอเนี่ยครับไอโลหะแสงเงินเนี่ยครับก็เห็นแล้วนะกบเก็บครบแล้วนะครับก็เดี๋ยว GM ได้นี่ผมก็มีแล้วผมหลอมรวมก่อนละกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหลอมรวมอุปกรณ์แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับรับท่าทวนจะเป็นหนึ่งดอกซะนะครับสังเกตนะครับอุปกรณ์จูล่งนี่ไม่มีเพิ่มเลือดเลยนะครับ ผมรวมแล้วนะครับปั๊บ โอ้ลืมเปิดเสียง จึบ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  อุ้ย ดันมีเสียงเพลงเข้ามาเดี๋ยวสวมใส่ก่อน นะครับเอาล่ะเดี๋ยวไปบวกครับ ชึบชึบชึบเดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตตั้งค่ากันนะครับปิดเสียงก่อนโอเคเดี๋ยวมันซ้อนกันก็เราได้แล้วนะครับทีนี้ผมไปบวกเลยครับศูนย์วิจัยครับ นักรบสาวจูล่งจูล่ง หลายคนอยากปลุกนะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมครับผมอยากปลุกไหมผมก็อยากปลุกครับแต่ว่าปลุกแล้วมันไม่สวยเลยครับ ผมว่าจูล่ง รูปแบบแรกของมันเนี่ยเท่กว่านะ ก็ฝากนิดนึงแล้วกันครับความจริงแล้วปลุกแล้วนะก็อยากจะแบบให้เลือกได้อย่างเงี้ยว่าจะใช้แบบ skin เก่าหรือ skin ใหม่แบบนี้ มันจะ work กว่านะเพราะไม่งั้นนะอย่างเงี้ยอย่างผมชอบตัวเก่ามากกว่าอย่างเงี้ยตัวเก่ามันเท่กว่าตัวใหม่อ่ะผมก็อยากจะใช้ skin เก่าผมไม่อยากจะใช้ skin ใหม่แบบนี้ไงเอาล่ะตอนนี้บวกแล้วนะครับก็เพิ่ม P Armor ไปอีก15นะครับก็เลยกลายเป็น30นะครับทะลุ P Armor นะครับแล้วก็ P Attack เพิ่มอีก200ครับ AGI บวกไปอีก80นั่นเองก็ถือว่าเร็วขึ้นอีกโขเลยนะครับสำหรับจูล่งนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวไปดูภารกิจครับว่าภารกิจต่อไปเนี่ยต้องทำอะไรบ้างแล้วกันนะครับ มานะครับอันนี้คุยกับทวนนะครับชีวิตก็เหมือนอาวุธที่ขึ้นสนิมต้องคอยขัดเกลาความเจ็บปวดและทรมานเผชิญหน้ากับมันครับสำเร็จครับกดเข้าไปครับ เปิบครับเขาบอกว่าไปวิหารทดสอบชีวภาพทดสอบ P Attack ระดับความยาก5ขึ้นไปนั่นมึงนะครับ4ครั้งอดไปนะครับวันนี้ผมทดสอบไปแล้วนะครับก็ต้องไปทดสอบ P Attack นะครับความซวยครับ <laughs> เสือกกดไปแล้วไงครับมึง <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวปลุกได้เมื่อไหร่ก็จะมาทำคลิปต่อละกันนะครับสำหรับวิหาร P Attack นะครับคลิปนี้ผมก็ขอหยุด stop ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผมก็หลังจากแวะไปปลุกเตียวหุยเรียบร้อยแล้วครับแล้วแอบแวะดูบันนี่เกิลเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็กลับมาปลุกจูล่งอีกครั้งนะครับก็อีก2วันก็คงจะปลุกได้แล้วนะครับก็ขอไปทำคลิปเตียวหุยก่อนละกันเพราะว่าใช้บ่อยกว่าจูล่งนะครับจูล่งนี่ผมจะใช้ พวกตีดอนชมรมอะไรนี้มากกว่านะครับไม่ค่อยได้ใช้ PK หรอกนะครับก็เขาให้ทำอะไรนะวันนั้นดูแล้วก็พิสูจน์ความแหลมคมของตนเองนะครับวิธีที่รวดเร็วที่สุดก็คือฆ่าศัตรูทั้งหมดนะครับทวนมังกร200,000นะครับเอาละครับไปดูกันครับ
ตีใหม่ครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาตัวอะไรลงไปดีนะครับ เอาพยาบาลลงไปเลยครับ แล้วก็ตัวหน้า ขออึดๆเลยครับ ช้างนะครับ เอียนใส่ข้างหลังนะครับ เอาใครตัวเดียวมันไม่ให้ตายใช่ไหม เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงใส่ รู้สึกเราจะโดนพลังโจมตี ไอ้นี่นะครับเดี๋ยวผมใส่อย่างนี้แล้วกันครับ แล้วก็เอาใครไปอีกคนดีนะ เอา น้องหุยไปแล้วกันครับน้องหุย ไหนจ้าน้องหุยจ้า นี่ปลุกแล้วด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวไปดูครับว่า มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ความจริงน่าใส่ VC นะเนี่ย เพราะเดี๋ยวเราจะโดนในแม็กแท็กนะครับโหยเฮ้ยแม่งตีแรงนี่หว่า โอเค นี่ไง เก่งหรือจ๊ะยิงสิจ๊ะยิงสิจ๊ะ อย่าตายนะเว้ย อย่าตายนะเว้ย จะได้กวาดล้างได้ นี่แน่โอเคพยาบาลทำงานนะลูกนะใส่มาลุมาก็ การนี้แม็กแท็กได้ครับ เปิดพยาบาลก่อนเลยครับอย่ารอครับ ยิงไปเล่นๆครับทีนี้แหละครับกูจะกวาดพวกมึงให้หมดนะครับ ปาบ ปาบปาบ นี่ไงล่ะ ทำอะไรจ๊ะ พอจะฟาดให้เรียบนะครับไม่ออกนะครับ อะไร บางคนมีปัญหากับไอ้ตัวนี้มากนะครับมันไม่ยอมออกมานะครับเดี๋ยวเตี้ยหุยไปทุบก็ออกแล้วครับ ทำให้ติดสตันนะครับ ทุบสิลูกทุบ ไม่ยอมออกมาครับเตี้ยหุยทุบเร็ว นั่นแหละออกมาแล้วเห็นไหม ฟาดเข้าไป โอเคครับก็ จะผ่านะครับเฮ้ยไม่ใส่มารู้ไม่ได้นะไปบอกเลย <laughs> ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันมีตัวตายนะ ระดับ8เนี่ยนะครับ อย่ารอแล้วครับไม่รอแล้วครับ ยิงไปงั้นแหละนะครับรู้ว่า damage ขึ้นกระจอกนะครับแต่ก็จะยิงครับ ไอ้แม่งหลบอีกแล้วไอ้ห่าเอ้ย ออกไหมไม่ออก แม่งอย่างกับผี เนี่ยบางคนมาตีไม่ชนะก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> หมดเวลาก่อน ไม่ใส่ตัว stun เข้าไปไง ไม่ใส่ stun มันก็ไม่ออกอะครับ เดี๋ยวรอ stun มาครับนี่ไงออกไหม ออกมาแล้วเหรอมึงนี่แน่ โอเคครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรากวาดล้างกันดีกว่านะครับสำหรับจูล่งนะครับ ซื้อก่อนครับ1ครั้งผมที่มันเหลือ1ครั้งเพราะว่าผมใช้ไปปลุกเตียวหุยนะครับเอาล่ะนี่กวาดล้างครับโจ๊ะ เรียบร้อยนะครับก็เหลืออีก2ครั้งครับเดี๋ยวก็ตัดไปตอนเต็มแล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับผม โอเคครับผม โอเคครับผมเอาละเราได้แล้วนะครับสำหรับภารกิจที่2ครับปึ้ม เสร็จแล้วนะครับมาเลยครับเดี๋ยวไปทำภารกิจที่3นะครับจะได้ปลุกสักทีนะครับ ทวนมังกรส่องแสงพูดว่า ถึงจะเหลือแค่คนเดียวก็ต้องเผชิญกับความสิ้นหวังอย่างกล้าหาญตัดให้หมดทุกสิ่งไปเลยอ่ะตัดอะไรนะครับผ่านบทที่11ข่าวร้ายโดยตัวคนเดียวโถ่เอ้ยผ่านด้วยตัวคนเดียวนี่มัน ฮัลละหมูมากเลยนะครับสำหรับจูล่งนะครับ เข้าไปเลยครับทั้งฝูงกูก็ไม่กลัวนะครับตัวคนเดียวโบ จูล่งก็เป็นตัวที่ปลุกง่ายนะครับในความรู้สึกผมนะครับ นี่หมื่นสวยเลย <laughs> โอ้โหโจมตีแค่3โอ้ยตีธรรมดา20,000กว่า ที่โกงยิบเป่งเลยว่ะเลเวลมันต่างกันเยอะเกินนะฮะ บูหมดทีมไปเลย
我が一撃を食らうがいい。
จวก จวกจวกแหมขี้โกงยังวะ <laughs> เป็นตัวที่ขี้โกงที่สุดแล้วนะครับในความรู้สึกผมนะครับ สำหรับเกมนี้ครับ แวบ
一撃を食らうがいい。
จวก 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 <laughs> มันมีการปลุกด่าน3อะไรที่ง่ายกว่านี้อีกไหมวะ โอ้ย ให้ผ่านตัวคนเดียวก็ให้มันท้าทายกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้แบบให้เรามาผ่านด้วยตัวคนเดียวแต่แบบด่าน11เงี้ย ดูเดด่าน11อะไรวะอันนี้เหรอตะเกียไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม ดูเลเวลเด80ปะโท เรา90แล้วอะต่อให้ไม่ใช่จูล่งด้วยแม่งยังผ่านเลยเฮ้ย โอเคครับเรามาแล้วครับเดี๋ยวเราจะปลุกจูล่งกันแล้วนะจ๊ะ ทีนี้ มันมีความรู้สึกคือผมไม่อยากปลุกนะครับเพราะว่า ปลุกแล้วมันไม่สวยอะชุดใหม่มันไม่สวยชุดแรกเนี่ยมันเท่กว่านะครับก็อันนี้ถ้าคุณ GM หรือคุณอะไรดูคลิปผมอยู่นะครับก็ให้รู้ไว้ด้วยนะครับก็อยากจะให้แบบหลังปลุกแล้วเนี่ยสามารถเลือกได้เองว่าจะใช้ชุดเก่าหรือชุดใหม่อะไรประมาณนี้นะ เพราะยังไงมันก็ขึ้นกรอบอยู่แล้วครับว่ากรอบปลุกกับไม่ปลุกมันต่างกันอยู่แล้วไง โอเคนะครับ อ่ะปลุกไปเลยครับจะได้อีป้ามาคนหนึ่งนะครับ นี่ปลุกนี่พอแม่งเก่งจริงนะเว้ยไปอีป้ามา นะครับมาแล้วครับปลุกสำเร็จนะครับ นี่นะครับก็ ดูจากรูปแล้วมันไม่ผมไม่ค่อยชอบอะดูดิมันชุดมันโบราณมากเลยนะครับ มันไม่สวยอะ แต่ถามว่าไอตัวเป็นในนั่นอะ มันสวยไหมผมว่ามันก็สวยดีอยู่นะครับสำหรับจูล่งนะครับ นี่ปลุกแล้วเนี่ยพอโอเคภาพมันก็สวยนะครับที่พอปลุกออกมาแล้วตาแดงเห็นไหมครับ ตาแดงผมขาวเลยนะครับก็ได้ skill ใหม่นะครับลดคีย์ลด arm เพิ่มคีย์ลด armor นะครับ ไปดูกันนะครับว่า สาวโล่งเป็นไงเดี๋ยวเตียวครับผมจะมาเปิดด่านปลุกต่อจากจูล่งเนี่ยนะครับ ไปเลยครับ จูล่ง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 ทำไมผมไม่กดแถวกลางวะ3 ดาวมันก็จะอยู่ท้ายๆครับทำไงนะ <laughs> เจ้า4ดาวไม่ได้มาละจูล่งครับ ก็บวก2ของเต็มแล้วนะครับก็ถือรีวิวไปเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เป็น 8,564 นะครับพลังรบนะครับหลังจากยังไม่ได้นี่นะครับนี่ ดูดิ มันเป็นอีป้าเลยใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้โอ้ อย่างเงี้ยนี่ชุดเก่าเท่กว่าเยอะครับในความรู้สึกใครๆก็คงคิดเหมือนกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาอัพ skill กันเลยครับ skill ใหม่ที่ได้มานะครับนี่ครับจิตการต่อสู้นะครับตอนนี้จะลดเป้าหมาย armor ลงนะครับ122จุดนะครับก็คือว่าแม่งลดเกราะครับโคตรขี้โกงเลยนะครับบอกเลยตรงๆเลยนะครับว่าพอตีติดคีปปุ๊บลดเกราะเลยครับ โกงมากครับตอนนี้ครับเอาละดูที่ว่ามันจะพอเพิ่มแล้วมันจะลดเกราะไปถึงเท่าไหร่นะครับ ยืนยัน โอเคเต็มแล้วนะครับนี่พลังรบเป็น 8,695 แล้ว จิตการต่อสู้ครับเพิ่มครับลดเกราะเป้าหมาย180จุดนะครับลดเยอะแค่ไหนลดเท่ากับบังเต็กเลยครับ หรือว่าลดเท่ากับไอ้อะไรวะ ไอ้เจ้า น้องม้าเขียวอะครับแต่ว่าทีนี้มันเกิดจากจูล่งคนเดียวไงนะครับ เมื่ออยู่ในการต่อสู้เนี่ย กระตุ้นจิตต่อสู้เมื่อคิจะลด armor ของศัตรูอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าการลด armor ของศัตรูเนี่ยถ้าสมมติว่า ยังไม่ได้ใช้ ulti แล้วเราฟันธรรมดาแล้วมันติดคีเนี่ยมันจะลด armor หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่ามันจะลด armor ไหมนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็คือเข้าไป ปลุกปั้มแล้วก่อนแล้วกันนี่ นะครับ ผมเข้ามาล้างอัตโนมัติเลยครับเดี๋ยว เลือกสาวจูนะครับปลุกแล้วนี่เนาะมันก็ต้องมาเพิ่มกันหน่อยครับ เพิ่มธรรมดาก็ได้อะ นี่แน่ AGI เพิ่มครับนี่เห็นไหมครับก็ช่วงแรกๆมันก็จะง่ายอย่างนี้แน่มาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่เห็นไหมครับเริ่มยากแล้วครับแค่10นี้ก็เริ่มยากแล้วใช่ไหมเริ่มไม่ค่อยขึ้น ก็กดจนกว่าจะขึ้นนะครับ1ก็เอาครับอย่าไปมองข้ามนะครับ1นี่ ดูดิปกไปเลยนี่โหโชคดีจังเลยอิชนี่10กว่าแล้วไงล่ะ นี่ เฮ้ยวันนี้มีดวงเว้ย อึบอึบ อึบขึ้นสิลูก ขึ้นสิลูก ขึ้นมา ไม่นะ พอเริ่ม15นี่เริ่มไม่มาแล้ว AGI -2 เอา คือความจริงจูล่งเนี่ยนะครับ มันควรจะต้องเพิ่มตรงไหนหรือว่าผมบอกเลยมันควรจะต้องเพิ่ม strength เว้ย เพราะว่า strength มันอะมันไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะบอกเลย เลือดมันน้อยเกินไปครับสำหรับจูล่ง3ดาวเนี่ยนะครับบอกเลยว่าไม่พอนะครับ ไม่พอจะใช้ครับ พอไปปุ๊บค่าโดดไปปุ๊บแม่งโดนเป่าเรียบร้อยตายนะครับหลังๆนะครับ พอแล้วแหละโถชีวิตแม่ อ่ะ ละทิ้งครับผม ยกเลิกเป็นไง ยืนยันละทิ้งก่อนโอเคครับเดี๋ยวพาไปลงดันแล้วนะครับไป ก่อนลงดันเทพาไปดูก่อน จะดูด้วยว่ามันเพิ่มขึ้นอีก10กว่าเนี่ยมันเก่งขึ้นแค่ไหน <laughs> จากตะกี้8 6อะไร6 5มั้ง ตอนนี้กลายเป็นเท่าไหร่8 7ยัง8 7 2 7แล้วนะเห็นไหม ก็คือเก่งขึ้นนะครับคุณสมบัติ ก็เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับทวนมังกร2แสงนะครับ AGI 6 จุดกว่าเห็นไหมเลือดเนี่ยแค่ 20,000 กว่าเองนะครับเนี่ยต้องเพิ่ม strength เข้าไปเยอะๆนะครับเลือดมันจะเพิ่มขึ้นตาม strength นี่แหละนะครับโอเค life steal 166โหขโมยเยอะจังวะ เนื้อเรื่องเลยครับ พาไปด่านไหนดี ก็ด่านนี้แล้วกันนะครับ มันจะรอดไหมล่ะปะโท เดี๋ยวพาไปดู ด่านนี้ก็ได้มั้ง เท่าไหร่ บังเต็ก86โอเค เดี๋ยวผมพาไปลงด่านนี้แหละครับแล้วก็ขอใช้ น้องไผ่กับพยาบาลเข้าไปช่วยฮิวเขาหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้แบบอยู่อึดๆให้เห็นนะครับว่า โอเคเขาตีเนี่ยผมช่วงแรกๆผมจะไม่ใช้อันตินะครับดูสิว่ามันจะขึ้นลดเกราะมาไหมนะครับ ก็คืออยากรู้ว่าตีธรรมดาแล้วลดเกราะได้หรือเปล่านั่นเองนะครับถ้าตีธรรมดาลดเกราะได้มันก็โคตรโคตรของโคตรมหาโกงเลยครับ จืบ ขึ้นรถเกาะไหม ขึ้นคี ขึ้นโหเฮียแม่งเก่งเกินไปแล้ว โหฟันทีเดียวตายเลย โอ้โหเฮ้ยมึงโกงว่ะ โกงไปเปล่าครับพี่จูครับ มีตัวอื่นมาบ้าง
二刀流。
ไม่ขึ้นนะครับรถเกาะ
量は大
ไม่ขึ้นรถเกาะครับ หรือว่ายังไม่ติดคี ผมว่ามันไม่ลดเกาะครับ
一撃を食らうがいい。
ถ้าฟันอย่างนี้ครับลดแน่ครับ กระโดดฟัน กระโดดฟันนี่คือติดคีครับ อ๋อมันลดเกาะณเวลานั้นมั้งครับ ผมไม่แน่ใจละ ลดเกาะเฉพาะเวลาที่ตีติดคี แล้วก็ลดแค่ตอนนั้นหรือเปล่าคือไม่ต่อเนื่องครับ
我が一撃を食らうがいい。
ฟันคีให้ดูเลยปวก ปวกเห็นไหมมันไม่ขึ้นรถเกาะอ๋อ มันขึ้นรถเกาะแล้วนะครับแต่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ขึ้นรถเกาะครับคือ มันลดเกาะให้เฉพาะจูล่งคนเดียวที่ฟันติดคีนะครับส่วน ตัวอื่นไม่เกี่ยวครับ แสดงว่าไม่ว่าจะตีธรรมดาหรือว่า จะใช้อันติไปกระโดดฟันข้างหลังแบบนี้นะครับณเวลาที่ติดขีเนี่ยมันก็จะลดเกาะลงไป180จุดพูดง่ายๆคือว่าตีแรงขึ้นเยอะนะครับตีแรงขึ้นเยอะทำให้จูล่งตีแรงขึ้นเยอะมากๆครับผมออกแล้วนะครับ ก็สรุปตรงนี้นะครับว่าจะตีติดขีตอนไหนก็ตีแรงขึ้นเสมอนะครับแล้วก็แต่มันจะเป็นลดเกาะแค่ชั่วเสี้ยววินาทีนั้นนะครับที่มันตีนะครับก็คือเป็นลดเกาะเฉพาะตอนตีเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้ลดเกาะตลอดเวลานะครับไม่ได้ขึ้นมาเป็นโล่แบบลดเกาะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ก็จะขึ้นเฉพาะแค่นั้นเองโอเคครับผมก็ จะจบการรีวิวแล้วเดี๋ยวยังลืมกดท่าให้ดู <laughs> อ่ะกดท่าให้ดูครับสำหรับจูล่งนะครับคุณป้ามหาภัยตอนนี้นะครับมหาภัยจริงๆนะครับท่ามีอะไรบ้าง
悪しき者をなぎ払う。
ท่าวิ่ง ไอตัวละครเนี่ยมันก็เท่ดีอยู่นะครับ แต่ว่า รูปมันไม่เท่ฮะ
阻む者はすべて道の先で何人たりと
ท่าโดด
我が道を遮る者はおらん。
นี่ตี จูโหดกระโดดฟันหัวนะฮะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้มีคลิปมาต่อๆกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะโอเคช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับก็ทำใจนะครับคลิปผมอาจจะหายบ้างอะไรบ้างเพราะว่ามันยุ่งนะช่วงเปิดเทอมนะครับ โอเคครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.